ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไวมากเลยอะ
หายตัว
โอ้
หมวกสามหายไปกับตา
หายตัวแค่วิ่งผ่านมันก็ติดมือขึ้นมาแล้วอะ ยังไม่ได้ปืนเลย เฮ้ยมีคนเข้ามาบ้าน มีคนจะมาขโมยของ สกาเต็มเลย
อ้าวไอเบอร์หนึ่งไปแล้ว
ไม่เป็นคนอยู่บนหัว ไปไหนล่ะจะตายอยู่เนี่ย ชาแวบชาแวบ นะ ตอนเหลืองๆนะยิงไม่ได้
หาอยู่อ่ะสีเหลืองอยู่ไหน
เอาแล้ว
โอ้
มาแล้วครับท่านผู้ชม
มันต้องยิงทุกเสาจริงๆด้วย <laughs> เปลืองกระสุนมาก เปี๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ ไหนอะ เฮ้ยข้างๆเลย วิชาดาบคู่
เดี๋ยวเราเปิดกล่องรอเพื่อน
โอ้ย เอาลืมเลย มีคนเปิดกล่อง
อ้าว ชิบหายละเสียเหลี่ยมเสียอาการ เสียอาการมวย กลับมา โห
โอ้ย
ละกลับมาอีก
เพื่อนปาสโมกให้ตลอดเลยวะตอนเราเก็บของอ่ะ <laughs>
เซฟ
เพื่อนเห็นจุดอ่อนนะ
เสียอาการมวยเลย
Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย
คนเต็มเลย โอ้โห
มันมีคน
โอ้ยเยอะ
มันเล่นออกมาแล้ว
เยอะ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 
มันแล่นออกมาแล้วบอ
แมน
ข้างหน้ามีนะ
เอ้ามีคนอยู่ในบ้าน
อย่ามาฝั่งนี้นะ
หลังนั้นมีแล้วก็
มีระเบิดอยู่เพื่อน
ฝั่งเนี้ยฝั่งหกหลังอะ
เฮ้ย มีคนโดน DBS ไปแล้วใช้เกิดอย่างรวดเร็วเลยว่ะ
อุ้ย
แต่ คิดว่าไม่ได้ถือลูกซอง
จ้ะโดดมาเต้นไปแล้ว
ฝั่งเบอร์3เคลียร์ใช่ไหมคะ
ยัง
ไม่
โอ้ย นี่
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตัวมันจะตายแล้ว
เขาอยู่ไหนนี่ เอาลงมากาลงมาลงมาข้างให้
อยู่ข้างบน บนโต๊ะคนตายแล้วเนี่ย
อู้มันไม่ตายสักทีวะตัวเนี้ย
ผมว่ามันดักบันไดนะเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงมุมไอเนี้ยกล่องอ่ะมุมกล่อง
ใช่ปาระเบิดไปมันไม่โดนระเบิดเลยวะ
มุมกล่องมุมกล่อง
มี DBS ด้วยดิ
ผมเน็ตให้ มันมาขยับไหม
มันขึ้นไปแล้วเหรอ
อุ้ยโบ๊ท
มันขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
อ้าวเพื่อนศพนายอยู่นี่
สลิง
ลิงกิงกอง
เฮ้ยกระตุกเหมือนมีคนมาขอตั้งรับก่อน ขอตั้งรับ มาแล้ว
หลังมา
มีคุณ8นะใครใช้หรือเปล่า
เอ้ยจอดแล้วโอ้ย ไอ้
มันโดนไล่ยิงมา โอ้โหมาเต็มลำเลยช่วยหน่อยตั้งรับหน่อย
เต็มลำเลย
เต็มลำเต็มลำเต็มลำ
เข้าหัวเข้าหัว จอดหรือเปล่าเหมือนจอด
ไม่จอด
ไม่จอด
นะ
แน่ๆ
ไปไกลแล้วยิงขู่
ขับไปนู่นละ เฮ้ยรีบใช้เกิดก่อน
ไอเด็กคนนี้มันไล่
เกิดยังไม่หมดใครเกิดยังไม่หมดไปเร็ว เหลือกี่นาทีอ้าวจบ
หมดแล้วเราต้องมีคนไปชุบนะเนี่ย
เฮ้ยมันจอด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 เนินมันจอดเนิน
กันไม่มีเกิดแล้ว ไม่มีเกิดแล้ว โอเคไป ภาษีมาสไนเหรอ ภาษียิงสไนใส่มันก็ได้ สามโตวะนี่สามโตนี่
อีกตัวนึงขึ้นโบสถ์นะคะ
เจ็บมากเจ็บสองตัวเลย ชุดบัง กาลาเทศ
บังกะลอเทศ
โอ้โดนเต็งเต็ง
หน้าสวย
เหลือสองเหลือสอง
ไม่อยู่ เดินได้นะ
เอ้ยยังชุบสาวได้อยู่นะ
ใช่
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ในสมอง
สมอก สมอกเงียบมากเลยนะ
อยู่ในโบสถ์
นอนอยู่ในสมองแน่เลย
ไม่มีเผาไปแล้ว เนี่ยอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โหวิ่งไปไกลแล้ว นู่นอ่ะป้อมอ่ะ โอ้
เอ้ยดังหัวโดนหัวดังเก้งเอ้ยอยู่ในโบสถ์ตัวนึงอยู่ในโบสถ์ตัวนึง
อยู่ในโบสถ์ตัวหนึ่งในป้อมตัวหนึ่ง
<laughs>
ในโบสถ์ในโบสถ์ ในโบสถ์
อ้อ ตายระเบิดพอดี
เออเกือกดชนวนระเบิด
<laughs> กดชนวนระเบิด
โอม
ชุบหน่อยชุบหน่อย ดักกี้ดักกี้จอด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 เข้าบ้านไปแล้ว
ไปไกลเลย
อุ้ยสองตัว ตัวเดียวเหรอ ทำไมเสียงเท้าเหมือนสองตัวเลย ตัวเดียวตัวเดียว คุณฮดคุณฮด เอาเต็ม
ไม่ได้ยิงใครเลยหนอ
เหลือ20เหลือ20เอ้ยเบอร์สี่ขับรถให้หน่อยแป๊บนึง
แล้วใครเขามาบินเครื่องไม่ใช่ดิกลางลงกลางร่มแถวนี้ โอ้โหไอ้เหี้ย
เอื้อไปแล้วอยู่ตรงไหนอ๋อเรียบร้อยไม่ทันแล้วเพื่อน
เอาได้เอาได้เอาได้มันชุบกันมันชุบกันมันเจ็บมันเจ็บชนได้เลย
ไหนหน่อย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 ชุบกัน
ไม่โอ้โหมาเพื่อนมาชนอะไรตรงนี้
โอ้ยชนหินนะดิ
ซ้ายซ้ายเคาะเคาะตีนมาได้เพื่อนซ้ายรถ
ตีนเขาตีน
โอเคตายเม็ดเดียว
เอ้ยไม่ใช่นี่ตัวซ้ำเหรอ ใช่ไหม
ไม่ตายแล้วตายแล้วมันเจ็บมันมีสองตัวมันมีสอง
ไม่ใช่ อ๋อ <laughs> ไอเดี๋ยวจะดูรถเพื่อนหัวปักพื้นเลยว่ะ
ตัวหนึ่งไปแล้ว
โอ้เพื่อน <laughs> หัวปักเข้าไปในหิน
เอ้ย
เกิน เออ อุ้ย วาร์ปเลย เมื่อกี้ยิงซ้ำไม่ใช่
มันตายแล้วเบอร์สี่เบอร์สี่คาใจหรือเปล่า
ตายไปแล้ว คาใจอะ
เบอร์สี่คาใจอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไม่ได้เลยเหรอ
เผลอไปยังอยู่
ตายแล้ว
โอ้ปักหินเลยอะ
เจ็บมัน ขาดไปเที่ยวอ่ะผมเบิ้ลในตัวแรกแล้วเบิ้ลในตัวสองมันไม่แตก
ไม่แตกมันเหนียว
แล้วเขาเงียบนะเขาไม่บอกใคร
<laughs>
เขากะจะกินเงียบไง
กะจะกินเงียบเหรอ เห็นเงียบๆกินเรียบนะครับ น้ำมันเยอะไหมนอกคันนี้ ใครมาจอดทิ้งนี่มีคนอยู่ในรถ โอ้โหรถระเบิดเลย ไม่มีปืนพลุด้วย มีลูกพลุด้วย
กระดูก
ไปขึ้นป้อมเห็ดข้างบนนี้ดีกว่านะ ไอ้ป้อมเห็ดมีคน อุ้ยอุ้ยโดนบาเลตเพื่อนโดนบาเลต โดนบาเลตโดนบาเลต
หิวไก่อ่ะ
อุ้ย
อยากกินไก่ทอด
อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่
ไม่มีเงินไม่มีเงินสด
มีแต่เงินดาว
อะไรนะ
มีแต่เงินดาว
<laughs> เงินผ่อนเมียน้อยเมียเงินผ่อน
เฮ้ย
อุ๊ย
นี่ไงเป็นไงบ้างเห็นอะไรภาพสุดท้าย
ใครถอกหัวเมียข้า
<laughs>
โทรศัพท์ชาร์จแบตในห้อง
Thank you.
ไม่นั่งไงวิ่งอยู่นั่นแหละเห็นไหม ดำดำ
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก โอ้โหเพื่อนมันถอกหัวเราอีกแล้ววะ
อ้าว <laughs> ถอดหัวเหมือนกันนี่นะ วัยรุ่นถอดหัว
<laughs>
วัยรุ่นอเมริกาเดินโยก
ไอ้นี่มัน snipe มัน quick scope เว้ย
Thank you.
นี่มัน quick scope ยิงว่ะ แต่ต้องย้าย
อ้อมซ้ายตัวหนึ่ง
อุ้ยมันชิดมาแล้ว
ออกจากตรงนี้ก่อนวะ ยิงมันยิงมันต้ม เฮ้ยระเบิดมา
ถึงแล้วเพื่อนตัวหนึ่ง
อุ้ย เก่งเกิน
มองไม่เห็น สวย แย่ละ ไม่ได้กดดันเลยเหลือเราคนเดียว
มันชิดมาแล้ว มันอยู่ต้นไม้
Marked a location.
前方に敵がいるよ。
วู้มุมไม่ค่อยดีเลยวะ
前方に敵がいるよ。
มันแตะกันบ่
ไม่แตะครับไม่แตะจะวิ่งยิงเพื่อน
前方に敵がいるよ。
มาวุ่นเลย ไปมา เอา
โอ
เอ๊ะ
้
โคตรฟุก
บอกเลย รอบนี้เพื่อนตื่น อุ้ยอุ้ย
ระเบิดผีจับยัด
อู้หลายตัวเลย
สะดุ้งยั่วเลย หืม
ช็อกเด็ก เฮ้ย เฮ้ยดีเบสวะ
โอ้ตัวสุดท้าย
ดีเบสวะเอาไม่ใช่100 นัด
โอ้โห
Awesome.
สเต็ปบอท
สุดยอดเลยครับ
เย้กินกายแล้ว
Victory belongs.
เย้